ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาDIY นะครับ สาธิตวิธีการติดตั้งกล้องหน้ารถยนต์นะครับ กล้องเป็นอันนี้เป็นกล้องสำหรับ โตโยต้านะครับ คือกล้องหน้าเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับ คืออย่างตัวเนี้ยที่ผมสั่งมาจะเป็นกล้องหน้าสำหรับโตโยต้าตรงรุ่นเลยนะครับ ที่เป็นโลโก้โตโยต้าข้างหน้ารถนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปติดอยู่ตรงโลโก้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยไปติดอยู่ตรงโลโก้แล้วก็ส่องลงมาที่พื้นนะครับผมนะครับ ส่วนรุ่นอื่นหรือว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยก็ติดตั้งเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันใช้สายไฟอะไรต่อเหมือนกันหมด มันจะแตกต่างกันตรงที่ตัว built-in กล้องนะครับ อย่างตัวนี้ built-in กล้องก็สำหรับ Toyota นะครับผมนะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับกล้องเนี่ย ผมสั่งมาจากในแอปนะ ราคาประมาณ 260 ก็ไม่แพงนะครับผมนะครับ ภาพก็ประมาณเป็น HD ธรรมดานะครับ ไม่ถึงกับ Full HD นะครับผมนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะทำการสาธิตวิธีการ set up แล้วก็ติดตั้งเนี่ยเข้าไปในรถของผมนะครับผมฝากกดติดตาม Channel Phone Story สักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายต่อนะครับ ในส่วนที่ผมจะติดตั้ง ก็จะมีสวิตช์ตัวนี้นะครับ ซึ่งสวิตช์ตัวเนี้ย ผมได้ติดตั้งไปแล้วครั้งก่อน ในคลิปที่ทำการปลดล็อกหน้าจอนะครับของ Toyota Revo นะ ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาย้ำเรื่องสายไฟให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับสายไฟของสวิตช์เนี่ยก็คือเป็นกดทีนึงปิดกดทีนึงเปิดนะครับ ทีเนี้ย สายเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 เส้นนะครับ มันจะมี 2 ชุดนะครับ ชุดเนี้ยที่เป็นสีเหลืองกับฟ้าหรือว่าน้ำเงินเนี่ย อันนี้จะเป็นสวิตช์ สวิตช์ก็หมายความว่าเรากด ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะต่อกันนะครับ ถ้าเรากดอีกทีนึงมันก็จะจากกันนะครับผมนะครับ ส่วนตัวเนี้ย สองเส้นเนี้ยดำกับแดงเนี่ยมันเอาไปเลี้ยงไฟครับ คือปุ่มสวิตช์ตรงนี้มันจะมีไฟขึ้นมาด้วยเป็นสีฟ้านะครับ วิธีการต่อเราต่อได้ 2 แบบต่อไฟให้ติดตลอด แต่ว่ากดสวิตช์เปิดปิดนะครับผม วิธีที่2นะครับก็คือต่อให้กดติดแล้วไฟติดนะครับพูดง่ายๆคือถ้าไฟติดน่ะตอนที่เรากดก็คือเรารู้แล้วว่าตอนนี้ไฟมันจ่ายไปที่ตัวกล้องอยู่นะครับ ถ้าเรากดอีกทีนึงปุ๊บไฟตรงนี้มันดับ นั่นก็คือมันก็แสดงผลว่า ตัวกล้องเนี่ยไม่มีไฟไปเลี้ยงนะครับ วิธีการต่อนะครับก็คือถ้าต่อแบบแรกไฟติดตลอดก็ให้เอาตัว ดำกับแดงเนี่ยไปต่อกับไฟกุญแจได้เลยนะครับ หรือว่าต่อกับไฟที่จุดบุหรี่นะครับ แค่นั้นเองมาเวลาเรา on กุญแจรถมันก็จะติดตลอดนะครับผม ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ให้เราเอานะครับ สายสีแดงนะครับ สีดำเนี่ยเราต่อเข้าลงกาวไปเลยก็ได้ครับเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสายสีแดงเนี่ยให้เรามาต่อเข้ากับสายที่เป็น output นะครับหรือว่าสายที่เราจะเอาไปจ่ายไฟให้กับกล้องนะครับอย่างเช่นเส้นเนี้ยผมจะเอาไปต่อเข้ากับ ไฟบวกนะครับผมและอีกเส้นเนี้ยผมต่อเข้ากับ ground นะครับก็คือไฟลบเราต่อปุ๊บทีเนี้ยพอเวลาที่เรากดเนี่ยพอเรากดสวิตช์ตรงเนี้ยปุ๊บ ไฟมันก็จะต่อจากไฟบวก มาออกสวิตช์ที่เส้นสีเหลืองอันนี้นะครับแต่ว่าเส้นสีเหลืองเนี้ยเราไปพ่วงสีแดงด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ไฟมันติดตรงนี้นะครับผมนะครับก็ต่อง่ายๆครับก็แค่เอาเส้นสีแดงเนี่ยมาต่อกับเส้นที่เราเอาไปใช้ก็คือเส้น output สีเหลืองอันนี้ครับเอาไปที่เราเอาไฟไปใช้และส่วนเส้นไฟแช่เนี่ยแล้วก็ใช้สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินเนี่ยต่อเข้าไปแทนแค่นี้เองนะครับผมแล้วก็เอาไปเลี้ยงกล้องกล้องเนี่ยเขาจะมีไฟบวกกับลบนะครับผมเนี่ยครับเขาก็จะมีสายมาให้นะครับ เป็นดำกับแดงเหมือนกันนะครับแล้วก็เอา แดงดำลงกาวไปนะครับแดงก็เอามาต่อกับ ตัวของ แดงเหลืองอันนี้ที่เราพันอันนี้คือเราต้องพันติดกันเลยนะครับแล้วก็มาเชื่อมกับเส้นสีแดงอันนี้นะครับแค่นี้เองนะครับเวลาเรากดปุ๊บไฟก็จะไปเลี้ยงกล้องนะครับผมนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสายสัญญาณนะครับระหว่างตัวกล้องหน้านะครับก็คือเราเสียบไปตรงนี้นะครับ กล้องหน้าตรงนี้ครับกับอันนี้เป็นไฟเลี้ยงนะครับแค่นี้นะครับ ไฟเลี้ยงอันนี้ก็คือไฟที่เราต่อจากกุญแจเนี่ยออกไปนะครับแต่ว่า สายสัญญาณเนี่ยมันจะมีไฟสายไฟสีแดงอันนี้อยู่นะครับนี่ครับมันจะมีสายไฟสีแดงอันนี้ฝากมาด้วยนะครับให้เราเอาสีแดงเนี้ยต่อเข้ากับ สีแดงของตัว สายไฟเลี้ยงกล้องนะครับ ต่อเข้าไปเลยนะครับอย่างนี้ปุ๊บนะครับผมจะใช้ connector หรือว่าใช้บัตรกีก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับผมส่วนไฟลบส่วนสีดำเนี่ยก็ให้ลงตัวถังรถไปเลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้สมมุติว่าอันนี้เราต่อกับตัวสายกล้องใช่ไหมฮะอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะมีสายสีแดงโผล่มาเหมือนกันครับ ให้เราเอาสายสีแดงอันนี้แหละนะครับไปต่อกับนี่ครับ ไฟที่เราต่อจากสวิตช์ที่เป็น output เนี่ยครับ เนี่ยครับ ให้เราพันไปเลยแล้วก็หรือว่าบัตรกีก็ได้นะมันก็จะเอาไฟไปเลี้ยงหน้ากล้องแค่นั้นเองนะครับผมนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากเน้นย้ำก็คือฟิวส์นะครับคือ อันนี้คือผมที่ผมต่อไว้ก่อนหน้านี้นะครับในคลิปของที่เป็น ตัวปลดล็อกหน้าจอนะครับผมจะใส่ฟิวส์ทุกช่องเลยคือรถมันจะมีช่องที่เอาไว้ใช้เป็น USB ของผมจะมี2ช่องใช่ไหมฮะแล้วก็มี ตัววัดลมยางอันนึงนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ปลดล็อกอันนึงคือสวิตช์ทุกอันอ่ะผมผ่านฟิวส์หมดนะครับคือไฟอ่ะดึงมาจากที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็เอามาแยกเข้าฟิวส์3ตัวนะครับแล้วก็จากฟิวส์ไปเข้าตัวของโหลดที่เราจะไปใช้พวกที่ชาร์จ USB อะไรอย่างเงี้ยนะครับไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เส้นเนี้ยก่อนที่จะเข้าไฟอันเนี้ยก่อนที่เราจะเอาไฟมาใช้เนี่ยต้องผ่านฟิวส์นะครับเอาฟิวส์ต่อกลางเลยครับแล้วค่อยเอาไฟที่จากที่จุดบุหรี่มาใช้นะครับผมเพื่อเป็นการ save เผื่อว่ากล้องตัวนี้มันช็อตหรือว่ามีสายไฟอะไรมีหนูมากัดข้างหน้ารถเนี่ยเวลามันช็อตปุ๊บเนี่ยฟิวส์มันจะได้ขาดก่อนนะครับ เวลาขาดเนี่ยมันจะ ไม่ต้องไปขาดที่ฟิวส์ของที่จุดบุหรี่นะครับ เพราะฟิวส์ตัวนี้ผมล็อกผมเปลี่ยนไว้แค่2แอมป์นะครับฟิวส์ที่จุดบุหรี่มันรู้สึกจะเยอะกว่านะครับ เวลามีปัญหาอะไรคือฟิวส์ตัวนี้จะขาดก่อนนะครับผมก็เป็นการ protect ไปในตัวนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งก็อันนี้ซื้อมา 60 บาทนะ ตัวสวิตช์เนี่ยนะครับสวิตช์เนี่ยผมซื้อมา 60 แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยผมซื้อมา 260 บาท รวมกันก็ประมาณ 320 ไม่เกินนี้ถือว่าไม่แพงทีเดียวนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งเดี๋ยวเราไปดูกันที่รถนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่รถแล้วนะครับ เราก็จะทำการรื้อในส่วนของ คอนโซลเพื่อที่เราจะทำการติดตั้งในส่วนของสวิตช์ตรงนี้นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยววิธีการรื้อก็อันนี้ไม่ต้องรื้อหมดนะครับ เพราะว่าตัว front อันนี้มันมี ปลั๊กมารออยู่ข้างใต้อยู่แล้ว แล้วก็สายที่เราทำไว้คราวก่อนที่ปลดล็อกหน้าจอมันก็เอามารอไว้อยู่แล้ว เราไม่ต้องถอด front นะครับผมเราก็ถอดแค่ตัวแผงหน้าปัดตรงที่ครอบดำๆอันนี้ออกนะครับ ใช้น็อตพลาสติก2ตัวขันออกมาแล้วก็ดึงพุกออกมา แล้วก็ ล่นระยะพวงมาลัยออกมา แล้วก็กดลงนะครับผมแล้วก็เราก็ถอดตัว แผ่นนี้ออกมานะครับผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเดินสายไฟไปข้างหน้ารถกันนะครับ แต่ก่อนเดินเดี๋ยวขอยังไงลองแกะมา test ดูก่อนนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอด ตัวแผงนิดนึงนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ในส่วนของชิ้นนี้นะ แล้วก็เราก็ ดึงแผงตรงแผงแอร์ที่เป็น auto เนี่ยออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาไม่มีกิ๊บนะครับ ดึงออกมาได้เลย เราก็ถอดแผง control แอร์ออกมาได้แล้วนะครับ ถอดไม่ยากนะครับ พอเราดึงมามันก็จะมีปลั๊กตรงนี้กับ ปลั๊กตรงนี้แล้วก็ปลดล็อก ดันข้างๆออกนะครับ แล้วก็ดึงปลั๊กออกมาเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับผมนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมา จัดการในส่วนของสายไฟนะครับ ครับจากคลิป ที่เราทำการปลดล็อกตัวนี้ไปครับ แล้วผมทิ้งสายไว้เส้นหนึ่งก็คือว่าเอาไว้ให้เราพ่วงมาเอาไฟมาใช้นะครับ ก็คือเราจะพ่วงจากหลังฟิวส์วันนี้นะครับ ผมที่ผมบอกครับ คือควรจะมีฟิวส์ตัวหนึ่งไว้ดักเผื่อมีอะไรมีปัญหาช็อตหรือว่าอะไรเงี้ยฟิวส์ก็จะได้ขาดก่อนนะครับ เราก็มาลักกับตรงเนี้ยไปใช้นะครับ เส้นหนึ่งนะครับ กับเส้นสีดำของสวิตช์ใช่ไหมฮะเนี่ยครับเส้นสีดำนะครับ ส่วนเส้นสีแดงเนี่ยให้เราเอามาต่อกับเส้นสีเหลืองนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรากดสวิตช์ใช้งานปุ๊บเนี่ยไฟมันก็จะไปเลี้ยงในส่วนของไฟของสวิตช์อันนี้มันก็จะติดนะครับ ผมจะต่อแบบที่ว่าถ้าเรากดเปิดกล้องเนี่ยให้ไฟติดนะครับ ถ้าเรากดปิดกล้องให้ไฟดับ ผมไม่ได้เลือกฟังก์ชันที่ให้ไฟติดตลอดนะครับผมมันก็จะดูง่ายหน่อยว่าสวิตช์เรากดไว้ไหมนะครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะพันสายเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ครับตอนนี้เราก็เก็บสายเรียบร้อยแล้วนะครับ สายก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะอันนี้คือผมพันไว้ข้างในนะแล้วผมก็เอาเฉพาะสายที่จ่ายไฟออกมานะครับผมเพราะเดี๋ยวผมต้องไปต่อกล้องแล้วมาต่อกับไฟเส้นนี้เนาะเพื่อที่ให้ไฟไปจ่ายกล้องหน้านะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บสายไฟบริเวณนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวจะใส่เจ้าตัวสวิตช์เข้าไปแล้วลองเปิดวัดไฟดูนะครับ เก็บสายนะครับ เก็บสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายที่เราจะใช้ก็คือเป็น AUX นะครับ ตัวนี้นะที่เรา อยู่ข้างท้าย front นะครับผม แล้วก็สายไฟเลี้ยงกล้องอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดสวิตช์ดูซิว่าตัวสวิตช์เนี่ยทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต on กุญแจรถหน่อยครับ โอเค ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วนะครับ นะครับ ติดแล้ว เนี่ยครับ จะสังเกตนะครับว่าตรงคาเมล่าข้างล่างครับ เห็นไหมฮะ ไฟคาเมล่าข้างล่างนะ เนี่ยครับ มันติดเห็นไหม พอกดทีมันดับนะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ พอกดปุ๊บมันติดนะ ทีมันดับนะครับ นี่ครับ ก็คือเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าไฟตรงนี้มันดับก็คือกล้องไม่ทำงานนะครับ กดอีกทีไฟจะติดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าอันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะ ไปจัดการในส่วนของตัว กล้องหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันดูก่อนว่ากล้องใช้ได้ไหมนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามา test กล้องกันนะครับผมและนี่คือผมเอาสายไฟไปจิ้มไว้ก่อนนะ ที่ตัวสายที่เราทิ้งออกมาเป็นสายบวกนะครับผม แล้วกล้องไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็สายเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อสายวิดีโอเข้าไปนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ต่อสายไปเรียบร้อยนะครับ ก็ต่อแจ็คเข้าไปที่ปลั๊กวิดีโอ in นะครับ แล้วผมจะไป test โดยการที่ผมจะเปิดที่ front นะครับ เลือกไปที่ตัวของ AV in นะครับ ว่ามันมีสัญญาณมาไหมนะครับ AV in นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีภาพนะครับ แล้วกล้องก็ต่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องกล้องไปข้างหน้านะ แบบนี้ เอาไว้หน้ารถนะครับ อ๋อยังไม่ได้กดสวิตช์ <laughs> ลืมกดสวิตช์นะครับ ก็ว่าทำไมไม่มีไฟออก ครับ ตอนนี้ภาพมาแล้วนะครับผม ครับ ตอนนี้ภาพก็ติดแล้วนะครับ นะครับ จะสังเกตว่าภาพตอนนี้ที่ตัวของกล้องหน้าเนี่ยติดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็คือกล้องใช้ได้เนาะ เดี๋ยวโอเคละ เดี๋ยวเราจะทำการเอาไปติดไว้ที่ หน้ารถนะครับ โดยการเดินสายไฟเส้นนี้นะครับผม ครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการรื้อแผงข้างบนเพื่อที่จะรื้อตัวโลโก้เนี่ยออกมาติดกล้องนะครับ กล้องมันจะติดอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรื้อวิธีการรื้อง่ายนะครับ ก็แค่กดหมุดลงไปนะครับ กดลงไปแบบนี้นะครับ หมุดมันจะมี 1 2นะครับ 3นะครับ 4 5 6นะครับ 7นะครับ 8นะครับ 8 ตัวนะครับ โลโก้ตรงนี้ถ้าของพวก Fortuner นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็วิธีการรื้อก็อาจจะคล้ายๆกันแต่ มันคล้ายๆกันนะครับ แผ่นพวกนี้ แต่ทีนี้เวลาเรารื้อก็คือเราต้องเอาโลโก้มาติดตัว กล้องเข้าไปนะครับผม ก็วิธีการรื้อก็กดครับ กดหมุด มันก็จะดังแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ย กดแล้วกดทุกตัวเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยดึงออกมาครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ดึงหมุดออกมาเลย ครับ แล้วก็ถอดหมุดออกมาเลยครับ นะครับค่อยๆถอดนะ พอดีผมมีถือกล้องอยู่มือนึงก็เลยถอดยาก เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องดีกว่า นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ถอดฝานี้ออกมาแล้วนะครับผม ตัวน็อตก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเรากดลงไป เวลาเราถอดเสร็จเราก็กดมันขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่เวลาเราใส่เราต้องกดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรงกลางเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้ เวลาถอดเสร็จเราก็แบบนี้เลยครับ แล้วเราจะต้องถอดโลโก้ตรงนี้ครับ มันอยู่ข้างในตรงนี้ เดี๋ยวผมส่งกล้องไปดูเนี่ยครับ มันอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ ก็ใช้น็อตไขครับ2ตัวนะ มันจะมีน็อต6 4แฉกครับไขออกมานะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ถอดตัวตาโลโก้ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการติดตั้งกล้องเข้าไปที่ตัวนี้นะครับผมถอดมาแล้วก็จะเป็นโวๆอย่างนี้นะครับผม ถอดน็อต2ตัวนะแล้วมันจะมีกิ๊บตรงนี้ครับ นะครับ กิ๊บตรงนี้นะครับ กิ๊บตรงนี้ครับ ให้เราดันจากข้างในครับ พอดันปึ๊บมันก็จะเด้งออกมานะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ เราดันปึ๊บมันก็ไอตัวโลโก้เนี่ยมันก็จะพังเงบมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงออกมาเลยนะครับผม ครับตัวกล้องนะครับ เราต้องเจาะรูนะครับ รูตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาสายไฟร้อยเข้าไปนะครับ เนี่ยเขาน่าจะเป็นนี่มาให้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เจาะตามรูตรงกลางข้างหลังเข้าไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอากล้องเนี่ยร้อยเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเจาะรูแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เราก็เจาะรูตรงกลางนะครับ เราวัดนะครับ แล้วเราก็ทาบไว้แล้วเราก็เจาะรู ตรงนี้นะครับผมเจาะลงไปเลยนะครับ รูเล็กก่อนนะครับ แล้วค่อยนำรูใหญ่ครับ เจาะรูเล็กนำไปก่อน ครับ ตอนนี้เราก็เจาะแล้วก็ต่อมาข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม หน้าตากล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือรูเนี้ยจะเป็นรูที่เราเจาะเนี่ยจะเป็นขนาด6มิลนะครับผม ให้เราใช้สว่านเล็กนำไปก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่มานะจาก3มิลเป็น5มิลแล้วก็ค่อยเป็น6มิลเนี่ยครับ ก็จะพอดีแบบนี้เลยนะครับ ผมจะติดแบบนี้นะ ผมจะไม่ลองละแล้วเดี๋ยวผมจะล็อกข้างหลังนะครับผม ครับ ตอนเราใส่เราก็ร้อยสายเข้าไปในรูที่เราเจาะนะครับ เนี่ยครับ เจาะแล้วก็ร้อยมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับปุ๊บกล้องมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้แล้วเราก็ล็อกนะครับ เราก็ใช้ตัว ตัวนี้ผมไม่ได้ลองตัวนี้นะ คือตัวนี้มันจะใส่ได้2แบบนะครับสำหรับคนที่กันชนมันยื่นๆนะครับ ถ้ากันชนมันยื่นเยอะก็เราก็เอาตัวนี้ลองไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถอดออกมาแล้วก็เอาตัวนี้ลอง แบบนี้นะครับ ลองไว้ไม่ให้มันเลื่อนนะครับ ที่เขาทำแบบนี้เพื่อไม่ให้ตัวนี้มันขยับนะครับ เนี่ยเราก็ลองแล้วเราก็สวมเข้าไปมันก็ จะสูงขึ้นมาแต่ผมว่ามันไม่สวยนะ ผมก็เลยไม่เอาดีกว่านะครับ ติดแบบธรรมดาดีกว่านะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับมันก็จะออกมายื่นแบบนี้นะครับ มันดูไม่สวยครับ เห็นไหมครับ มันจะยื่นแบบนี้ แล้วมันดูไม่สวยครับ มันดูยังไงไม่รู้ครับ ดูแบบเหมือนไม่ใช่ชิ้นเดียวกันนะครับ ผมไม่เอานะ แบบนี้ผมก็ถอดออก แล้วก็ใส่เพียวๆไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี้นะครับ อย่างนี้สวยก็เยอะเลยนะครับเห็นไหมฮะมันโผล่มานิดเดียวนะครับ แล้วเราก็เอา น็อตเบอร์10ไขเข้าไปนะครับ น็อตเบอร์10ไม่ต้องใส่แหวนนะครับเพราะว่าหลังน็อตเบอร์10จะมีตัวกันคายอยู่นะครับผมนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่แหวนขันเข้าไปได้เลย เนี่ยครับ นะครับขันเข้าไปเลยนะครับ ขันพออยู่ตึงมือนะครับเพราะว่าถ้าขันแน่นมากเดี๋ยวมันจะแตกเอานะครับ ครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเอาไปเดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้งที่ตัวรถกลับเหมือนเดิมนะครับที่เดิมนะแค่นี้เองนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับผม ครับก็เวลาใส่เสร็จเราก็กดลงไปนะครับแค่นี้เองครับมันจะมีเสียงแก๊ปนะครับแล้วก็เอาน็อตไปใส่ข้างหลัง2ตัวเหมือนเดิมนะครับ ครับตอนนี้ก็ติดตั้งในส่วนของกล้องเสร็จแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวคือเดินสายไฟนะครับเดี๋ยวผมจะเดินสายไฟเนี่ยสายไฟมันจะมาลอดข้างหลังแบบนี้นะครับ เนี่ยครับมันจะมาลอดอยู่ข้างหลังโลโก้นะครับตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วเราก็ลอดมาแต่ผมจะเดินสายไฟนะครับก็คือจะเก็บมาตามแนวสายไฟเดิมของรถนะครับผม ก็จะเก็บมาตรงนี้นะครับแล้วก็ ขึ้นมาตรงคานเนี่ยครับแล้วก็ล้อมาเข้าที่ตรงนี้นะครับ ตรงสายไฟเดิมข้างในเนี่ยครับแล้วก็ออกข้างๆนะครับให้ไปออกสายไฟเดิมตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเอาเข้าตรงรูนี้ นะครับตรงรูนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะทำการเดินสายไฟ นะครับผมจะใช้ท่อกระดูกงูแบบนี้นะครับ เดินเก็บสายไฟตัวจากกล้องนะครับที่เราเข้าไปในรถแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปเดินตรงจากในห้องโดยสารออกมานะครับเราจะเดินแค่ตรงนี้ก่อนนะครับแค่ตรงข้างหน้ารถตรงที่เราจะต่อ ตัว connector ก็คือสายเส้นนี้ก่อนครับเนี่ยครับสายเส้นนี้นะแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ต้องเอาเทปพันนะครับเพราะว่าอันนี้มันอยู่ในส่วนของหน้ารถมันก็อาจจะ มีในส่วนของน้ำอะไรเงี้ยที่โดนหน้ารถอาจจะโดนได้แล้วก็พันเก็บก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยเอาสายท่อกระดูกงูร้อย เข้าไปนะครับผม ครับตอนนี้ผมเดินสายไฟเก็บสายไฟในส่วนของตัวกล้องนะครับไปจนถึงปลั๊กที่เราจะไปต่อเข้าไปในรถแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าผมเดินแนวไหนนะครับคือจากหลังกล้องนะครับผมก็เดินใส่ท่อกระดูกงูนะครับ แล้วก็ร้อยมาตามคานนะครับขึ้นมา ฝากไว้กับตัวสายแต่นะครับเนี่ยครับร้อยมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปออกข้างหลังเนาะแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะพยายามทำให้มันเฉียงลงไปเพราะเวลาที่เราล้างรถหรืออะไรเงี้ยที่มันมีน้ำครับ มันก็จะได้ไหลลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ปลั๊กจะอยู่ตรงนี้นะครับปลั๊กที่เราต่อสีแดงๆเมื่อกี้ที่ผมพันเก็บก็คือผมจะเก็บไว้ใต้คานอันนี้นะครับ คือโอกาสโดนน้ำมันก็มีแต่น้อยนะครับ ผมก็ save ไว้ก่อนนะครับ แล้วผมก็ดันขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันหลบน้ำหลบฝนนะครับ ผมนะครับ แล้วก็สายมันก็จะมาออกตรงนี้นะครับ ออกตรงข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็ออกข้างๆนะครับ เนี่ยแล้วก็จะไปออกตรงนู้นแล้วก็ไปเข้าที่รถตรงนู้นนะครับ ผมนะครับ แต่เดี๋ยวผมต้อง อันนี้ผมต้องทิ้งไว้ก่อนนะครับ ผมแล้วผมต้องไปต่อในส่วนของ สาย RCA ที่อยู่ในรถสัญญาณวิดีโอที่เราจะดึงเข้าไปในรถนะครับ ต่อมาเราจะใช้สายเนี้ยนะครับ ต่อเข้า ตัวนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยครับสายสีเหลืองก็คือต่อเข้าสีเหลืองเนาะส่วนสายสีแดงเดี๋ยวเราต้องใช้ไฟเลี้ยงไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ สายสีแดงเดี๋ยวเรามาต่อไฟเลี้ยงนะครับ สายไฟเลี้ยงนะมันจะมีดำกับแดงนะครับดำเนี่ยเราก็ลงตัวถังก็ได้นะครับ แต่จริงๆไม่ต่อก็ติดนะเพราะเมื่อกี้ลองแล้วคือเขาใช้ ground ของตัว RCA นี้แต่ผมจะต่อเพิ่มนะครับ เพื่อแบบเวลาแบบรถมันสั่นอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ขาดตอนนะครับ แล้วก็ สายสีแดงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาต่อเข้ากับเส้นนี้นะครับ และส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ของสายสีแดงเนี่ยเราก็ไปต่อในรถที่เราดึงสายไฟมาเลี้ยงที่เราต่อผ่านสวิตช์ไว้นะครับผมนะครับ ส่วนสายเนี่ยมันจะยัดเข้ารูตรงนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยผมจะทำการตัดครึ่งสายนะครับ แล้วผมก็จะมาต่อข้างนอก คือตัดเสร็จแล้วเราก็ไปแยงจากข้างในออกมา เสร็จแล้วก็มาต่อข้างนอกแล้วค่อยมาต่อเข้าตัวแจ็คนี้อีกทีนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ทำตัวนี้นิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่าเวลาทำเสร็จแล้วมันจะเดินออกมาเป็นยังไงนะครับ ครับตัวสายนะครับ ผมวัดแล้วผมก็จะตัดกลางสายนี้เลยนะครับ ผมแล้วผมจะทำการ ไปสอดจากในรถออกมานะครับ ตัดแล้วนะครับครับสายข้างในเนี่ยมันจะมี นะครับ มันจะมีทั้งหมด3เส้นนะครับ ต่อไม่ยากครับ ก็คือเราต้องเอาหัวฝั่งเนี้ยที่เราตัดนะครับ ไปจิ้มออกมาจากในรถนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาหัวอันเนี้ยต่อเข้ากับฟอนต์นะครับ แล้วก็สายเส้นสีแดงเนี่ย เราต้องไปต่อกับ ตัวสวิตช์ที่เราเอาไฟมาเลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เราจะทำการจิ้มออกมาจากในรถก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาต่อนะครับ มันจะมีสายไฟทั้งหมด3เส้นนะครับ ตัวสีแดงเนี่ยก็คือเป็นไฟเลี้ยงนะครับ สีดำก็คือเป็น ground นะครับ สีเหลืองก็คือเป็นสัญญาณภาพ เราก็ต่อสีชนสีให้เหมือนเดิมนะครับ ตอนที่เราจิ้มออกมาจากในรถแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะไป ทำการใส่จากในรถออกมานะครับ ครับวิธีการที่เราจะร้อยสายมันออกมานะครับ มันจะยากนิดนึงคือวิธีการของผมผมจะใช้ลวดนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปลายผมก็จะหักเป็นแบบนี้ไว้นะครับ แล้วผมก็จะเอาสายไฟเนี่ย ปอกนะครับ ปอกมานะครับ แล้วผมก็จะมัดนะครับ ปอกมานะครับ แล้วผมก็จะมัดปลายไว้นะครับ ไม่ก็เชื่อมไปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเชื่อมเลยดีกว่า เชื่อมติดไปเลยนะเพื่อที่เราจะดึงสายมันออกมานะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเนี้ย คล้องไปที่ตรงนี้นะครับ คล้องเข้าไปแบบนี้นะแล้วผมก็จะไปดึงจากในรถออกมานะครับผม จิ้มเหล็กออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือผมจะไม่ใช้คัตเตอร์ปาดอะไรเลยนะครับผมจะเอา ลวดเนี้ยทิ่มออกมาเลยเพราะว่าเวลาที่เราเอาสายไฟมันจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมฮะเวลาที่เราใส่ไฟออกมาปุ๊บมันก็จะรัดกับสายไฟพอดีถ้าเกิดว่าเราเอาคัตเตอร์ไปปาดให้เป็นสี่เหลี่ยมเงี้ย แล้วเราแหย่ออกมามันก็ได้ครับแต่ทีเนี้ยคือผมกังวลเรื่องน้ำเวลาเราล้างห้องเครื่องเงี้ย น้ำมันจะได้ไม่เข้าครับคือผมทำแบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเทปพันอีกรอบนึงยังไงน้ำก็ไม่เข้าห้องเครื่องแล้วก็ไม่มีกลิ่นอะไรเข้าไปด้วยนะครับผมก็ อันนี้ก็คือแยงออกมาแล้วนะครับส่วนในรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูในรถ อ๋อในรถนะครับในรถก็จะมีลวดนะครับที่มันออกมาเนี่ยครับก็คือเส้นนี้นะเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวเราเอาลวดเส้นนี้ นะครับที่เราแหย่เข้ามาเนี่ยเอาไปผูกกับสายไฟสายสัญญาณเมื่อกี้ที่เราตัดครึ่งไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ดึงออกไปครับเพื่อที่จะให้มันออกไปข้างนอกนะครับผมนะครับตอนแรกอะผมจะไปร้อยจากหลังรถก็คือว่า จะให้อ้อมจากตรงนี้แล้วก็เข้าใต้รถแล้วก็ไปเข้าตรง มันจะมีหมุดข้างหลังแต่เนี้ยผมขี้เกียจรื้อพวกคานพวกนี้ออกครับคือมันดูยุ่งยากผมก็เลยใช้วิธีตัดสายดีกว่านะครับแล้วก็ต่อแบบเชื่อมเอาก็ได้เหมือนกันครับแต่เวลาเชื่อมก็อาจจะต้องแบบ ให้มันแบบว่าติดกันดีๆนิดนึงแล้วก็พันเทปเก็บให้เรียบร้อยนิดนึงแค่นั้นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการร้อยสายไฟออกไปแล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ ร้อยสายไฟเข้ากับตัวห่วง ลวดที่ผมทำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปดึงจากข้างนอกออกไปนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกไปไหมนะครับ มันจะเข้าไปในรูข้างในนี้นะครับแต่ผมจะดึงออกไปแล้วนะครับ ผมก็จะดึงออกมานะครับ แบบนี้นะครับ ออกมาแล้ว นะครับออกมาแล้วนะครับ เราก็จับตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะฟิตนิดนึงนะครับ ออกมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมฮะออกมาแล้ว นะออกมาแล้วครับ เดี๋ยวลวดติดกล้อง โอเค นี่ครับดึงออกมาแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันตึงพอดีนะครับเพราะว่าผมตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้นะเพื่อที่จะให้น้ำมันไม่เข้านะครับเนี่ยตอนนี้สายก็ออกมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ เราก็ดึงมาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาต่อข้างนอกอีกนะครับ ถือว่าเป็นวิธีที่ได้ผลนะครับจริงๆแล้วเอาโซแนกฉีดในรูนี้เนาะในรูเนี้ยไว้หน่อยก็ได้นะมันจะได้ลื่นหน่อยแต่ผมไม่ฉีดนะแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับก็เนี่ยครับออกมาแล้วนะครับที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับแล้วก็สายไฟเนี้ยไปต่อกับสายที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมสายนะครับผมนะครับสายที่มันมามันก็จะมี ทั้งหมด2เส้นอย่างนี้แล้วเราจะปอกข้างในนะครับข้างในมันจะมีทั้งหมด3เส้นนะครับ ครับเราก็ปอกออกมานะครับ พอประมาณนะไม่ต้องปอกแบบยาวมากนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่ท่อหดด้วยนะครับ นะครับมันก็จะเป็น3เส้นแบบนี้นะครับ ครับแล้วเราก็เอาอีกฝั่งหนึ่งมาเชื่อมต่อกันนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็เชื่อมสายไฟติดกันแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับทั้งหมด3เส้นเนาะเนี่ยครับ ตามที่ เราดูตามที่เราตัดไว้เมื่อกี้ครับเราก็ต่อกลับไปเหมือนเดิมแบบนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะหุ้มเทปอีกรอบหนึ่งก็เป็นอันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเก็บหน้ารถก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เก็บสายเรียบร้อยแล้วนะครับแนวสายไฟที่ผมเดินนะผมก็เดินมาทาง สายที่เป็น ECU นะครับเนี่ยเดินเกาะขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็มาโผล่ตรงแนวเดียวกับที่ผมเดิน GPS ไว้คราวก่อนที่ทำคลิปติดตั้งตัว ฟอนต์ Android ตัวนี้ไว้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับแล้วก็เราก็เดินร่วมกันไปเลยนะครับสายมันก็จะมาโผล่ออกข้างหน้ารถแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะมาออกเส้นนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อข้างหน้ารถอันนี้คือข้างหน้ารถเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอประกอบกลับนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ตัวนอกรถต่อนะครับ ครับเวลาต่อสายไฟนะครับมันจะมีสายสีแดงเส้นหนึ่งนะครับที่มากับสายสัญญาณภาพนะครับเราเส้นนี้มาต่อเข้ากับสายไฟสีแดงของปลั๊กที่เอาไปจ่ายไฟเลี้ยงกล้องนะครับเส้นเดียวนะครับแล้วอีกเส้นหนึ่งอ่ะผมจะไปลงตัวถังตรงนี้นะครับตัวถังที่มีน็อตตรงนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะต่อแล้วเดี๋ยวจะเสร็จแล้วจะ ดูให้ดูแนวแล้วก็ดูว่าต่อเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินสายเสร็จแล้วนะครับสายที่ผมเดินผมลอดตรงนี้นะ นี่ครับตรงนี้ แล้วผมก็ลอดเข้าข้างใต้หลบน้ำนะครับ แล้วก็ลอดเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็มาเหน็บไว้ตรงนี้นะครับเผื่อจุด service เวลาเราถอดเข้าถอดออกนะครับ แล้วก็ร้อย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 มานะครับเรื่อยๆจนถึงตรงนี้นี่ครับตรงนี้กาวที่ผมยึดนะครับแล้วผมก็ขึ้นไปตามนี้ครับ มันก็จะเข้าไปตรงนี้นะครับผมก็ดูเรียบร้อยดีนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปประกอบในรถทั้งหมดเลยนะครับในรถไม่มีอะไรแล้วก็แค่ต่อตัวแจ็คอันนี้นะครับ กับต่อไฟเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ต่อแจ็คอันนี้นี่ครับต่อสายวิดีโอเข้าไปกับต่อแจ็ค ไฟนะครับที่เอาไปเลี้ยงกล้องแค่นี้ก็เสร็จแล้วก็ประกอบกับก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาลองให้ดูว่ามันชัดไหมนะครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูว่ามุมที่ได้มันจะประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอากล่องเนี้ยวางไว้ใกล้ๆนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เก้าอี้นะครับวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า มุมที่เรามองจากในรถเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับแบบนี้เนาะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับยื่นมานิดเดียวนะครับ ไปดูในรถกันนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเปิดรถละ นะครับตอนนี้เปิดรถแล้วนะครับ มุมที่ได้ก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับเพราะว่ากระป๋องเนี่ยมันอยู่เราเห็นประมาณครึ่งกระป๋องนะครับกับ ตรงขาเก้าอี้นะครับมุมที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปดูข้างหน้าให้ว่ามันจะได้ระยะประมาณไหนนะครับ ตะกี้ที่เราเห็นในกล้องมันครึ่งกระป๋องก็ประมาณนี้นะครับแสดงว่าเวลาที่เราขับรถอ่ะมันก็จะมองชิดสุดได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับห่างกันประมาณ สักครึ่งฟุตได้นะครับ6 นิ้วได้เนี่ยครับประมาณนี้ก็ถือว่าผมพอใจนะระดับนี้เพราะว่าเวลาเราขับรถมันก็ยังมองเห็นว่ามีอะไรอยู่ตรงนี้บ้างนะครับผม ครับแล้วเราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับว่า วิดีโออย่างเงี้ยครับแล้วก็มี กล้องด้านหน้านะครับให้มันขึ้นสมมติผมอยากให้มันขึ้น5 วินะครับผมเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยครับ ผมเข้าเกียร์ถอยนะครับ อันนี้คือเป็นกล้องหลังนะครับกล้องหลังของผมเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น เกียร์ธรรมดานะครับออกจากกล้องหลังมันก็จะสลับไปข้างหน้าให้แป๊บหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคดีทีเดียวภาพก็ค่อนข้างจะชัดทีเดียวนะครับผมก็ครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการติดตั้งของผมครั้งนี้นะครับของทั้งหมดผมซื้อมาเนี่ยกล้องประมาณ260นะครับแล้วก็มีสวิตช์ตัวเนี้ย60 บาทนะครับเนี่ยครับถ้าเรากดมันก็ดับนะครับสามารถปิดได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆท่านไหนก็แล้วแต่ที่กำลังจะหาซื้อกล้องหรือว่ามีความรำคาญในการขับรถไปจอดรถแล้วแบบขยับเดินหน้าถอยหลังแล้วมันแบบคือมันมองไม่เห็นนะครับมันก็ลำบากเวลาเราขับเวลาเรากะเพราะรถคันมันใหญ่นะครับก็ติดตั้งได้ทั้ง Fortuner แล้วก็ Revo นะครับติดคล้ายๆกันเลยเพราะว่าตัวถังหรือว่า ตำแหน่งสายไฟอะไรก็มันเหมือนกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ พี่ๆกันบ้างนะครับก็ฝากกดติดตามสักนิดนึงนะครับสำหรับ Channel Phone Story นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ